สวัสดีจ้า วันนี้แม่ดาวพาเพื่อนๆมาดูดอกดาวเรืองที่ปลูกไว้นะคะ นี่นะคะ ดอกดาวเรืองที่ปลูกไว้อันนี้แม่ดาวตัดไปไหว้พระนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองออกส้มๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดอกนี้กัน ดอกที่อยู่บนต้นนะคะ อันนี้จะเป็นสีส้มเลยค่ะ สีส้มแบบ ชัดมากนะคะ นี่สีส้มสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองออกส้มๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะคะ ที่อยู่ในกระถางนะคะ ที่อยู่ในต้น นี่น้องก็จะเป็นออกสี เหลืองทองนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่จะออกเป็นสีเหลืองทอง สีเหลืองทองสวยเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกที่แบบกำลังพอดีพอดีนะคะ เนี่ยเพื่อนๆดู อันนี้มือแม่ดาวนะคะ อันนี้แม่ดาวตัดมาหลาย หลายดอกนะคะ รวมกันก็จะสวยมากเลย อันนี้ไปไหว้พระเดี๋ยวแม่ดาวพาไปดูอีกมุมนึงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เป็นดาวเรืองที่ปลูกอยู่ในกระถางนะคะ อันนี้น้องเขายังไม่แตกดอกนะคะ ดาวเรืองชุดนี้ เมื่อวานนี้ที่น้องใบบุญมาถ่ายตรงนี้กับแม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ นี่ทางเข้าไปข้างในก็จะเป็นต้น ทานตะวันนะคะเพื่อนๆ นะคะ เข้าไปข้างในกันนะคะ รอบๆตรงนี้ก็จะเป็นต้นทานตะวันทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้เขาโดนฝนหลายวันนะคะ แล้วก็ลมค่อนข้างแรงนะคะ ต้นทานตะวันก็จะ ใบงอนะคะ ใบดอกงอนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่ทานตะวันเขาก็จะแบบ คองอเลยนะคะ อันนี้ ยังโอเคอยู่นะคะ อันนี้เป็นทานตะวันเดี๋ยวแม่ดาวให้ดูทานตะวันด้วยแล้วกันเนาะ ทานตะวันอันนี้เขาก็จะเป็น สีเหลือง สีเหลืองทองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลือง นี่สีเหลืองอ่อนค่ะเพื่อนๆดูสิ ต้นนี้เขาก็จะไม่ไหวแล้วเนี่ย เห็นไหม ทั้งต้นเขาก็จะมีประมาณ10กว่าดอกนะคะ จะล้มค่อนข้างเยอะ ทางนู้นก็จะเป็นทานตะวันนะคะ โดนลม โดนลมล้มไปหลายต้นเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรากลับไปดูต้น ดาวเรืองกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ที่จะให้ดูเพราะว่าอันนี้ดอกเขาใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ฝ่ามือแม่ดาวนะคะ ดูสิ ดูสิ สีเหลืองทองสวยมากเลยค่ะ เต็มมือเลย นี่ก็จะเป็นอีกดอกหนึ่งนะคะ เพื่อนๆดู เดี๋ยวแม่ดาวจะกำมือนะคะ ดู เนี่ย เกือบเท่า กำปั้นแม่ดาวเลยอะค่ะ อันนี้เขาใหญ่มากเลย นี่นะคะ ดอกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาใหญ่มาก สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ธรรมชาติสวยมากเลย อันนี้แม่ดาวซื้อแบบซองมาปลูกนะคะ ดูมีมดด้วย มีมดเดิน ซื้อแบบซองมาปลูกนะคะ แต่ว่าตรงนี้ที่เขางามแล้วก็ดอกใหญ่ขนาดนี้น่าจะเป็นเพราะว่า ตรงนี้เราใส่ปุ๋ยนะคะ ปรุงดินเข้าไปก็มีดินปลูกนะคะ แล้วก็จะมีพวกปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ แล้วก็มีปุ๋ยขี้ไก่ที่เราซื้อมาด้วยค่ะ นี่ดอกใหญ่สวยจังเลย ยังไงแม่ดาวก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามเพจหนูน้อย พอเพียงนะคะ หนูน้อยเกษตรพอเพียงเกษตรสวนบ้านบุญของเราด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะ กับดอกไม้สวยๆ สวัสดีจ้า